สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องเรานะครับวันนี้สุขพอดีนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญ20 บาทครับ จำไม่ได้ว่าได้มาจากไหนครับน่าจะเป็น แบงก์กสิกรไม่แน่ใจส่วนนี้เป็นเหรียญ10ปกตินะครับ ตัวนี้เป็น EP 2แล้วนะครับ EP แรกเพื่อนๆไปกดดูได้นะครับที่ช่องของเรา เป็นของสะสมครับที่ลูกสาวเห็นก็เลย มาเปิดดูผมก็เลยมาถ่ายแบบแชร์ให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับ ว่าที่เราเก็บมาไม่ได้สะสมอะไรมากมายนะครับก็เห็นอะไรแปลกๆก็นี่ครับเหมือนเหรียญ10ตัวนี้ ก็เก็บไว้ไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับ บางรุ่นก็ซ้ำกันกับกองนี้ส่วนตัวนี้ก็ นะครับเป็นลายกาญจนาภิเษกต่างๆนะครับลายที่แบบ เหรียญรุ่นต่างๆที่อาจจะ ผลิตในเนื่องในโอกาสต่างๆนะครับพอเราเห็นแล้วก็ เก็บไว้ประมาณนี้นะครับ นี่เพื่อนๆมีแบบไหนกันบ้างครับมาแชร์กันครับ ก็มีข่าวนะครับที่มีรับซื้อเหรียญต่างๆนะครับใครที่มีเหรียญหายากเนี่ย ก็ ฝาก ศึกษาแล้วก็ดูดีๆนะครับบางทีอาจจะมี เพจหลอกเพจปั่นกระแสต่างๆนะครับ ให้เราเอาไปขายนะครับจริงๆแล้วเหรียญพวกนี้นี่ มีมูลค่านะครับไม่ได้มากไปกว่าราคาเหรียญจริงๆมากมายนะครับเช่นเหรียญ10นี่นะครับ ซื้อจริงๆก็น่าจะประมาณไม่เกิน100 บาทนะครับถ้าเกิดว่าได้เป็นแสนเป็น หมื่นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นเนี่ยผมว่ามันเป็นไปได้ยากครับ นี่เหรียญ5พวกนี้ก็ยังไม่เก่ามากแต่ว่าก็ไม่ได้ผลิตแล้วผมก็เก็บไว้นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญ5นี่ก็จะเก่ามาหน่อยครับเป็นเหรียญ5ที่ อาจจะ พอจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยใช้ นี่ครับ นี่ดูเหมือนจะหายากแต่จริงๆแล้วผมว่ามันก็ยังมีอยู่นะครับฉะนั้นการที่คนจะมาซื้อในราคาที่มัน เวอร์มันแพงเกินไปผมว่ามันไม่ใช่ครับ นี่ของผมก็ยังมีอยู่ครับมันไม่ได้หายากขนาดนั้นนี่ครับผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะมีเหมือนกัน ส่วนจะขายได้ราคาเนี่ยต้องอันนี้ตัวนี้เป็นเหรียญ5แบบจำได้ว่าตอนสมัยเป็นเด็กยังพอได้ทันได้ใช้อยู่นะครับ นี่ต่อไปก็จะเป็น อ๋อนี่เหรียญ5อีกเหรียญหนึ่งเหรียญ5เก่าใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเหรียญ1 บาทครับรุ่นนี้นี่ น่าจะ พอได้ทันใช้ครับ ผมก็45แล้วก็น่าจะทันใช้อยู่เหรียญพวกนี้คุ้นๆอยู่ ครับ สมัยเป็นเด็ก เด็กต่างจังหวัดอะไรคนนะครับเหรียญแบบนี้ก็ต้องได้เอาหนังยางมัดใส่เสื้อไว้นะครับป้องกันไม่ให้มันหล่น คิดแล้วก็ตลกดีใช่ไหมครับ ครับใครทันรุ่นไหนกันบ้างครับเม้นกันมาได้นะครับขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องเรานะครับเหมือนที่ผมบอกไปว่า เหรียญที่เขาประกาศรับซื้อเนี่ยเพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับบางทีมันให้ราคาเวอร์เกินไปก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ นี่ครับ เหรียญบาทผมก็ยังพอมีอยู่ครับยังพอหาได้ครับ นี่เหรียญรุ่นพวกนี้หรือถ้าเกิดจะเก่ากว่านั้นแบบนี้นะครับ เหรียญปงเหรียญปลอมก็เยอะนะครับต้องดูดีๆตัวนี้ของเราก็ถือว่าเก่าแต่ว่า เหรียญไม่สมบูรณ์นะครับ บางที่ที่เขาซื้อก็ต้องแบบเหรียญสมบูรณ์ไม่ผ่านการใช้งานส่วนอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นเหรียญ2บาทรุ่นแรกๆที่ผลิตมาก็เก็บไว้ อันนี้เป็น2บาทรุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่9ก็เก็บไว้ชนกัน อันนี้ก็เป็นเหรียญบาท ยุคใหม่ครับที่เลิกผลิตไปแล้วแหละ ก็เก็บไว้ต่อไปเป็นเหรียญ50ตังค์กับ25ตังค์นะครับที่พอที่จะหลงเหลืออยู่บ้าง ก่อนที่เป็นที่เราจะเก็บสะสมเนี่ยเราก็มีก็เอาไปใช้บ้างครับแต่พอเราเริ่มแก่มาแล้วเฮ้ยแบบตัวไหนที่มันหายากเราก็ เลือกที่จะไม่ใช้นะครับเราก็มาเก็บไว้แทน นี่ครับเพื่อนๆทันกันไหมครับ นี่จำไม่ได้ว่าตอนสมัยเป็นเด็กมันน่าจะยังซื้อได้อยู่พวก50ตังค์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ซื้อขนมซื้อของกินของใช้ก็น่าจะยังได้อยู่ นี่เพื่อนๆมีรุ่นไหนกันบ้างครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าเราจะ ขายหรือว่าแลกเหรียญแลกแบงค์พวกนี้เนี่ยต้องดูดีๆนะครับมันไม่ได้ราคาขนาดนั้นนะครับผมก็ดูก็ศึกษามาเราก็เก็บเป็น เอาไว้ให้ลูกให้หลานเราดูดีกว่าครับถ้าเกิดจะมาคิดว่าจะได้ราคาที่มันสูงเนี่ยผมว่ามันยากครับ ทำอะไรยุคนี้ต้องฟังหูไว้หูครับอย่าหลงเชื่ออะไรจน เร็วเกินไปแล้วก็ต้อง ไตร่ตรองดีๆครับเพราะว่ามิจฉาชีพค่อนข้างที่จะเยอะ นี่ครับก็มีประมาณนี้ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูครับว่าเราไม่ได้ใช้เราเก็บไว้ก็ เป็นสมบัติให้ลูกให้หลานไปนะครับ นี่ในอนาคตนั่นแหละครับ อาจจะมีราคาที่เพิ่มมากขึ้นแต่ยุคนี้ยุคเราเนี่ย ผมว่ามันน่าจะยังไม่เป็นราคาขนาดนั้น ครับเพราะว่ามันยังมีเยอะครับ ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนึงนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องเรานะครับขอบคุณมากๆครับฝากกดติดตามด้วยครับ